Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย ก็วันนี้เนี่ยผมพาทุกท่านมาอยู่กันใน ไอ ดี รองบ้างนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินหรือว่าเป็นประวัติการเติมเงินเหมือนเช่นเคยละกันนะครับผมเผื่อท่านที่เข้ามารับชมใหม่จะได้ทราบว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆนะครับผมไม่มีการเติมเงินเพราะว่าประวัติการเติมเงินเนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะไปอัปเดตพลังนิดนึงนะครับผมตอนนี้เนี่ย ไอ ดี นี้ผมได้ดันพลังขึ้นมาจนถึง เจ็ดล้านแล้วนะครับผมก็เพิ่งถึงสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เองนะครับผม ตามมาด้วยอันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นคุณเกโรเกโรนะครับผมแล้วก็เป็นคุณนินจาวันนะครับผมนี่ครับอันดับพลังของคุณเกโรเกโรก็อยู่ที่หกล้านสี่แสนนะครับส่วนของคุณนินจาวันก็อยู่ที่ห้าล้านหกแสนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งด้วงผมเนี่ยก็พลังยังเท่าๆเดิมอยู่นะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งล้าน แปดแสนหกหมื่นนั่นเองนะครับผม เอช พี ก็ยังเท่าเดิมอยู่สองล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับแต่ เอช พี ด้วงของคุณเกโรเกโรเนี่ยได้ดันขึ้นมาเท่าๆกับผมแล้วนะครับผมโอ้โห ดันขึ้นมาอีกประมาณ สองแสนเลยนะครับ ซึ่งก็ไวพอสมควรนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าด้วงผมเนี่ยยัง อัพในส่วนของตาเฉพาะเนี่ย แค่สามดาวเองนะครับผมนี่ครับถ้าสัปดาห์นี้เนี่ย ผมได้ลงศึกดวลในฝั่งของปีศาจนะครับผมคิดว่าเนี่ย ในส่วนของตาระดับมังกรผมน่าจะสะสมครบห้าสิบชิ้นได้นะครับผมก็จะทำให้ตัวด้วงผมเนี่ยได้ อัพตาเฉพาะขึ้นสี่ดาวนะครับผมก็จะเพิ่ม เอช พี มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คิดว่าด้วงผมเนี่ย เอช พี น่าจะสองล้านเจ็ดกว่าๆนะครับผม ก็ช่วงนี้มีคำถามเข้ามามากเลยนะครับผมว่า พี่ทำไมพี่เป็นสายฟรีถึงได้มีพลัง อัพพลังได้ไวนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะ มาบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่า ผมได้อัพอะไรไปบ้างถึงได้ พลังขึ้นมาเจ็ดล้านแล้วก็ ไอ ดี หลักเนี่ยไปถึงเก้าล้านได้นะครับผม ก็ จะพามาชมแล้วกันนะครับผมว่าผมเนี่ยได้อัพอะไรไปบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม ในส่วนของไซตามะนะครับสำคัญมากๆนะครับผมภารกิจไซตามะนั่นเองก็พยายามอัพในส่วนนี้เนี่ยให้ ครบทุกวันนะครับผมเพื่อ ให้สำเร็จเป้าหมายนะครับ เพื่อที่เราจะได้ในส่วนของทักษะไซตามะไปอัพในส่วนของทักษะต่อนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมทำทุกวันนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ปลดล็อกทักษะเนี่ยขึ้นมาอยู่ทักษะ สูงสุดเมื่อเช้าเนี่ยนั่นเองนะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งได้ปลดล็อกในส่วนของความเร็วถึงเลเวลเจ็ดนะครับผม โอ้โหตอนนี้ได้ ไอ ดี นี้ก็ได้อัพจนสุดแล้วนะครับผมหลังจากนี้ผมก็ต้องมาไล่อัพในส่วนที่เหลือให้ครบต่อนะครับผมนี่ครับผมก็จะเปิดทักษะให้ดูนะครับว่าผมอัพอะไรยังไงไปบ้างนะครับผมเริ่มตั้งแต่ในส่วนของทักษะเข้าสู่นะครับ ผมก็อัพอยู่ประมาณนี้นะครับผมผมไม่ลงในส่วนของรายละเอียดละกันนะครับผม นักกล้าก็ประมาณนี้นะครับผม ทักษะขั้นนิยมนะครับ ขั้นชำนาญนะครับผม ขั้นราชานะครับ แล้วก็ขั้นสูงสุดนี่ครับที่ผมอัพไปนะครับผมก็ใช้เวลาทั้งสิ้นกว่าจะอัพเต็มประมาณนี้เนี่ยก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมเริ่มเล่นมาตั้งแต่ วันที่เก้าธันวานั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นวันแรกที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับถัดมาก็จะอยู่ในส่วนของ House นั่นเองนะครับผมก็เริ่มต้นกันด้วย figure แล้วกันนะครับผม figure ของผมเนี่ยตอนนี้ได้ปลดล็อกไปจนถึงกลุ่มที่สิบสามแล้วนะครับผม ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับผมผมก็ได้ทำเป้าหมายไปจนถึงสามสิบดาวนะครับผมก็เพิ่มพลังโจมตีป้องกันกับ เอช พี ตามนี้เลยนะครับในส่วนของ plant เนี่ยก็ตอนนี้กำลังจะทำ plant เลเวลสามนะครับผมก็เหลือแต่อัพตัวมูเมงไรเดอร์นะครับผมนี่ครับเหลืออีกสองช่องนะครับผมก็จะขึ้นห้าดาวห้าดาวก็จะปลดล็อก plant ก็จะเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน เอช พี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม กลุ่มที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป้าหมายก็ทำไป ยี่สิบแปดดาวนะครับผมแพน แพนก็ทำไปแค่แพนเลเวลสองนะครับผมนี่ ส่วนใหญ่แพนเนี่ยจะถึงแค่เลเวลสองนะครับผม นี่ครับ ก็ไปอย่างไวนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม ผมไม่ลงในส่วนในส่วนของรายละเอียดละกันนะครับผมเนี่ยครับจะเปิดให้ดู status นะครับผมว่าผมอัพไปแล้วกี่ดาวอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับ ก็ ลอง stop กันดูละกันนะครับผมนี่ครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงรายละเอียดคลิปมันจะยืดยาวเกินไปละกันนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นกลุ่มที่เก้าที่แปดนะครับผม อันนี้เป็นกลุ่มที่เก้านะครับผม กลุ่มที่สิบนะครับผม แล้วก็กลุ่มที่ สิบเอ็ด นะครับ กลุ่มที่ สิบสอง นะครับผม หลังๆเนี่ยกลุ่มที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยค่อนข้างที่จะทำเป้าหมายกับแผนได้น้อยนะครับผม เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยมีไม่ครบนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่จะมาจากตั๋วดำนะครับผม นี่ครับ ถัดมานะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของการฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้อัพลงยิมฝึกฝนเนี่ยไปทั้งสิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลงยิมนะครับผม ผมก็ได้อัพไปจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ครับ ที่ทำให้ อ่า พลังในทีมของผมมากนะครับผม เพราะว่าถ้าเราอัพจนเต็มเนี่ย เราก็จะปลดล็อกเป้าหมายด้วยนะครับผม นี่ครับ เป้าหมาย ก็จะทำให้พลังโจมตีป้องกันกับ เอช พี ของเราเนี่ยเพิ่มอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งทีมเลยนะครับผม ก็ทำให้ฮีโร่ใน ไอ ดี เราทั้งหมดเนี่ยก็เพิ่มไปด้วยนะครับผม ก็ปลดล็อกมาทั้งสิ้น หก ลงยิม ก็เท่ากับว่าเพิ่มพลังโจมตีป้องกันกับ เอช พี อย่างละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เยอะเยอะจริงๆนะครับผม ในส่วนนี้ทำให้พลังในทีมผมเนี่ยเยอะตามไปด้วยนะครับ ถัดมาก็จะอยู่ในส่วนของห้องวิจัยนะครับผม ห้องวิจัยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อัพไปประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของอ่าคอจีนอสก็ปลดล็อกถึงแค่เลเวลสี่นะครับผม คอหน้ากากหวานเลเวลสาม คอจีนัสเลเวลสามนะครับผม คอจักรพรรดิเด็กเลเวลสี่ แล้วก็คอของบาคุซันเลเวลสี่นั่นเองนะครับ นี่ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยในส่วนนี้ก็อาจจะตามสายเติมไม่ค่อยทันนะครับผม เพราะว่าสายเติมเนี่ยหลังๆมาในส่วนของห้องวิจัยเนี่ยของเขาค่อนข้างที่จะอัพได้เลเวลสูงนะครับ เลเวลเกือบเลเวลสิบนะครับ ก็จะทำให้พลังโบนัสทีมทั้งหมดเนี่ยเพิ่มบางคนเนี่ยเพิ่มได้ถึง สองถึงสาม ล้านเลยนะครับผม แต่ของผมเนี่ยตอนนี้เพิ่มมาแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นการอัพตัวละครนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยอย่างด้วงผมใช่ไหมครับ ก็ได้อัพไปจนถึงกรอบทองบวกห้าแล้วนะครับผม ก็ปลดขีดจำกัดเลเวล เลเวลห้านะครับผม ห้าดาว แล้วก็ปลุกตื่น สี่ดาวม่วงนั่นเองนะครับผม ทักษะก็ไปจนถึงขั้นสูงนะครับ ส่วนตัวด้วงผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองการ์ดอัพดาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเอามาปลดช่องทักษะจนครบเลยนะครับผม ก็แค่ขั้นสูงเนี่ยก็ใช้ สาม ช่องนี้ก็ใช้การ์ดอัพดาวอยู่ทั้งสิ้น สี่สิบห้า ใบแล้วนะครับผม โอ้โห ซึ่งเปลืองมากๆเลยนะครับ ทำให้ตัวอื่นผมเนี่ยแทบไม่ได้ปลดล็อกในส่วนของแผ่นทักษะเลยนะครับผม นี่ เนี่ย ตัวอื่นแทบไม่ได้ปลดเลยนะครับเนี่ยอย่างตัวคมบุเนี่ยปลด ไปจนถึงทักษะขั้นพัฒนาแต่ไม่มีการปลดแผ่นทักษะ สักแผ่นหนึ่งนะครับผมเพราะว่า มาใช้การ์ดอัพดาวกับตัวด้วงจนหมดเลยนะครับผม ก็ราชาทะเลลึกก็ ปลดไปแค่แผ่นเดียวเองนะครับผมเนี่ย เพราะว่าราชาทะเลลึกผมเนี่ย ตอนนี้แค่สามดาวนะครับก็พยายามจะดันขึ้นสี่ดาวอยู่นะครับตอนนี้เพื่อปลดล็อกในส่วนของทักษะด้วย อาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับผมนี่ ที่จะพามาดูก็จะอยู่ในส่วนของอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็ที่ทำให้พลังในทีมของผมเนี่ยเพิ่มได้ไวนะครับผม ไอ ดี นี้นะครับผมผมรู้สึกว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ค่อนข้างอัพพลังได้ไวกว่า ไอ ดี หลักเซิร์ฟเวอร์สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ผมค่อนข้างโชคดีหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย drop ได้อุปกรณ์สีส้มเนี่ย option ดีพอสมควรเลยนะครับผม option เอช พี กับโจมตีเนี่ย ได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับ เนี่ย เอช พี ซึ่งป้องกันผมได้น้อยมากๆเลยนะครับผมแตกต่างจาก ไอ ดี หลักผมที่โอ้โหป้องกันมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เอช พี กับโจมตีมาน้อยมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ ไอ ดี นี้ผมค่อนข้างโชคดีนะครับผมก็เลยทำให้ ผมอัพพลังในทีมได้ไวนะครับผมเนี่ยครับโอ้โหชิ้นนี้ก็ได้มาเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเป็นกางเกงสูทนะครับผม เนี่ยครับผม เซตอัศวินนะครับผมนี่ครบเซตเลยนะครับผมเป็น เอช พี ความไวนะครับผมสองชิ้นแล้วก็กางเกงเป็นโจมตีกับโจมตีเสื้อก็จะเป็นโจมอ่า เอช พี กับป้องกันนะครับผมนี่ ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ดวงดีมากๆนะครับ ไอ ดี นี้ นี่ครับ เพราะว่าถ้าผมใส่ ของส้มทั้งหมดเนี่ยพลังในทีมผมก็จะถึงเจ็ดล้านนะครับผม เนี่ยครับล่าสุดเลยเมื่อเช้านะครับผมผมเพิ่งได้กางเกงนักดาบมาเองนะครับผมก็เป็น option ที่ถือว่าดีเลยนะครับผมโจมตีกับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาจาก ในร้านค้านั่นเองนะครับผมในส่วนของโซนการ์ดแล้วก็ใช้ในส่วนของ เนี่ยแต้มด้านบนเนี่ยครับซึ่งผมมีหมื่นกว่าแต้มเนี่ยในการแลกมาด้วยนะครับผมแลกมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับผมโอ้โห ถือว่าดวงดีมากๆนะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี Server สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยผมเล่นมา อ่าเล่นมาก่อนหน้าตั้งเดือนหนึ่งนะครับผมเดือนหนึ่งเต็มๆเลย ก็ยังไม่เคยได้ อ่าของสีทองจากร้านค้าเลยนะครับผมแต่ ไอ ดี นี้เนี่ยฟาดมาก่อนแล้วนะครับผม ก็เป็น ไอ ดี ที่ดวงดีมากๆนะครับ ก็ทำให้ ไอ ดี นี้เนี่ยผมได้ดันพลังขึ้นมาจนถึง เจ็ด ล้านได้นั่นเองนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนของศูนย์ฝึกฝนกลางนะครับผม ศูนย์กลางฝึกฝนนั่นเองนะครับผมนี่ ผมก็ได้ปลดล็อกในส่วนของอ่าการฝึกสายนะครับผมฝึกสายต่อสู้ สายอาวุธ สายพลัง สายเทคนิคนะครับผมตอนนี้ปลดไปจนถึงขั้นแปดนะครับผมแล้วก็ศูนย์เทคนิคเนี่ยผมได้ปลดมาจนถึงเนี่ยครับการเพิ่มพลังเพิ่มโบนัส เอช พี เพื่อนทั้งทีมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ในการฝึก skill นะครับผมตรงนี้ก็เพิ่มพลังได้เยอะเหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้เนี่ย ไอ ดี ผมก็ปลดล็อกมาจนถึงเลเวลหกสิบหกนะครับผมทั้งหมดนะครับเนี่ยครับก็ได้ปลดล็อกขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนนี้ก็เพิ่มพลังในทีมเราเยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมโดยรวมนะครับที่ทำให้พลังในทีมของผมมาจนถึง เจ็ด ล้าน แล้วก็ ไอ ดี หลักเนี่ยอยู่ที่ เก้า ล้านได้นะครับผมก็ถ้าทุกคนขยันเล่นนะครับผมเล่นทุกวันเนี่ยในส่วนนี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือห้ามพลาดเลยเด็ดขาดเลยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไซตามะนี่แหละนะครับผมพยายามทำให้ได้ครบทุกวันเลยนะครับผมก็ทุกคนก็จะอัพพลังมาได้แบบผมนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมในการอัพพลังทีมของผมขึ้นมาพลัง เจ็ด ล้านได้นะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ